พูดถึงงานวันนี้นิดนึงค่ะความรู้สึกในที่สุดก็มาถึงวันแต่งงานแล้วรู้สึกไงเอ่ย
ครับก็ มันผมว่ามันเป็นอะไรที่ หนึ่งนะครับเราจัดงานกันเองเราไม่ได้จ้าง organize ที่ลงเงินไปแล้วเขาจัดการให้เราเสร็จแล้วเราก็บอกว่าเราอยากจะได้แบบไหนอะไรเงี้ยคือทุกอย่างผมกับแฟนแล้วก็ พี่ๆชวนชื่อแล้วก็หลายๆคนนะครับก็ไปปรึกษาคนนู้นคนนี้ทีละเล็กทีละน้อยคนนี้มาช่วยในเรื่องจุดนี้คนนั้นมาช่วยเรื่องจุดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เราก็มาคุยกันครับเป็นกลมๆแล้วก็เกิดงานนี้ขึ้นมาครับก็รู้สึกดีใจมากครับ
อย่างธีมงานวันนี้เป็นยังไงคะเห็นมีเตรียมตรงเทรลเลอร์ด้วย
อ๋อก็จริงๆแล้วทีแรกก็มาดูสถานที่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนดีอะไรแบบเนี้ยครับก็ไปปรึกษาพี่เช่นกันครับเขาก็บอกว่าให้เป็นธีมแบบโรงหนังโรงหนังไหมอะไรแบบเนี้ยแล้วส่วนตัวก็ชอบอะไรที่มันเป็นภาพแบบเอามาตัดล้อเลียนอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเหมือนโปสเตอร์หนังที่เห็นอยู่อะไรประมาณเนี้ยครับมันจะมีเป็นรูปของหนังเรื่องนี้เอามาเป็นหน้าผมกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับ ชอบอยู่แล้วด้วยส่วนตัวครับ
อย่างเตรียมตัวงานวันนี้เป็นไงบ้างคะความรู้สึก
เตรียมตัวงานวันนี้เหรอฮะ ผมกลัวแบบผมกลัวแขกไม่สนุกอ่ะ
อืม
ผมกลัวคนที่มางานเพื่อนๆผมมาแบบไม่สนุกอ่ะผมก็จะเน้นอะไรพิธีการก็มีอ่ะแต่ว่ามันจะน้อยมากจะเน้นพิธีการน้อยมากแล้วก็เน้นอะไรที่มันเป็นกิจกรรมเฮฮาเฮฮาอะไรเงี้ย เราไม่อยาก เจอคนที่มางานเรารู้สึกแบบ เบื่ออะไรอย่างเงี้ยครับเบื่อแล้วรู้สึกว่าเป็นพิธีการมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ใครทำแบบนั้นได้เราก็ไม่ได้แอนตี้อยู่แล้วแต่เราก็ชอบในลักษณะสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างเล่าถึง moment ช่วงขอกันแต่งงานนิดนึงว่ามันหวานแค่ไหน
อ๋อ ต้องรอดูครับต้องรอดูครับมันมี
อืม
VO Present นะครับวันอันนั้นนะครับที่ขอแต่งงาน
อืม
ครับผม
แล้วคบกันกี่ปีแล้วอะคะที่ ศึกษาดูใจกัน
2 ปีครับ
สอง
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นเป็นเพื่อนกันมาก่อน
อืม
มาตกลงใจเป็นแฟนกันก็ประมาณ2 ปีครับ
อืม
แล้วก็แต่งเลย
อืม
แล้วความรู้สึกประทับใจของทั้งคู่นี่เป็นไงบ้างคะเริ่มจากพี่แจ๊ดก่อนเลยค่ะ
อ๋อประทับใจคือความรู้สึกที่แรกเนี่ยมันเกิดจากเรื่องของเพื่อนก่อนครับมันคบกันมาเป็นเพื่อนก่อนแล้วทีนี้เราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนไปจีบเขาเองเขาก็ทำอะไรของเขาปกตินี่แหละแต่ว่าเรารู้สึกว่า ผมว่ามีทุกคนนะมีความรู้สึกคิดเหมือนผมอะเวลามันเจอมัน จะใช่ของมันเองอะผมบอกไม่ถูกเหมือนกันนะใช่ครับก็เลยแบบบอกขอเป็นแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างตัวแจงเองล่ะคะประทับใจพี่เขาตรงไหน
แจง
เขาเป็นคนขยันนะคะ เขาขยันดูแลครอบครัวได้ ถ้าเกิดเราจะฝากชีวิตไว้กับใครสักคนเราคิดว่า เขาก็น่าจะดูแลเราได้ ถ้าเกิดเขารักครอบครัวเขามากขนาดนั้น
อย่างมั่นใจอะไรในตัวเขาที่จะให้เขามาเป็นแบบหัวหน้าครอบครัวเราในอนาคต
เขาเป็นคนดีนะคะ คือแค่เป็นคนดีแล้วก็เป็นคนขยันแค่นี้ก็พอแล้วอะค่ะ
ครับ
อย่างเรื่องคำมั่นสัญญาหรืออะไรเงี้ยมีให้กันบ้างไหมคะ
ก็ผมจะบอกเขาว่าคือผมใช้ชีวิตมาก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับแต่ผมมีความรู้สึกว่า ผมเคยลองผิดลองถูกมาเยอะกับเรื่องของชีวิตคู่ ก็เคยแบบเป็นวัยรุ่นปกติฮะแต่ผมคิดไว้แล้วว่าถ้าวันวันหนึ่งผมแต่งงานเนี่ย ผมจะไม่ทำตัวอย่างที่ผมเคยทำ ผมจะไม่ ให้เกิดเรื่องที่มีเรื่องของ เราไปมีคนอื่นครับแฟนเราต้องหนักใจอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนค่อนข้างซีเรียสเรื่องแต่งงานมากถ้าผมคิดว่าผมจะแต่งงานแล้วเนี่ย ผมต้องทำให้ดีที่สุดแล้วผมจะไม่ เหมือน บางคนที่แบบแต่งกันเร็วๆแล้วแบบก็แต่งแบบไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันก็ยังไม่รู้สึกตัวเองก่อนว่าเราเจอแบบชีวิตคู่มาแบบไหนบ้างเจอแบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่สำหรับผมที่ผ่านมาผมผ่านลองผิดลองถูกมาเยอะแล้วจนวันนี้ผมมั่นใจว่าผมจะแต่งงานผมก็เลยแต่งกับเขาครับก็คือสัญญาว่า คือผมว่ามีเรื่องเรื่องเดียวนะคือหนึ่งเราก็จะเป็น ผู้นำครอบครัวที่ดีถึงแม้ว่าจะนำได้ไม่เยอะมากอะไรเงี้ยครับแต่อย่างที่สองเนี่ย คือผมไม่มีคนอื่น อันนี้สำคัญที่สุด
อืม
ครับ
เรื่องสินสอดทองมั่นล่ะคะ
ครับผมเรื่องสินสอดทองมั่นนะครับผมก็ บอกได้เหรอ ครับ
<laughs>
เดินบอกดีกว่า
อ่ะ
เออบอกดีกว่า
เธอบอกสิเธอเป็นผู้ชายเธอมาขอ
ฮะ
มีอะไร
ฉันนะ
ก็มี
บ้าง
อะไรฮะมีบ้านพร้อมหนี้สินนะครับผมที่ให้ไปนะฮะ ก็มีเงินครับ1 ล้านครับผมแล้วก็ ทอง ด้วยครับผม ก็จริงๆแล้วทางแม่เขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับแต่ผมว่า อยากให้มันเป็นพิธีอะไรแบบเนี้ยครับ
ทองประมาณเท่าไหร่อะคะ
ทองนะฮะ <coughs> ทองนะครับ
50
50 บาท ครับผม ฮะ
แล้วอย่างแหวนเพชรแหวนมั่นอะไรแบบนี้
แหวนผมเอาธรรมดาเลยครับคือผมคนชอบใส่อะไรธรรมดาผมไม่ชอบอะไรที่มันมีเพชรอะ คือมันไม่ใช่เราอะไรอย่างเงี้ยครับแค่มีเงินนี่ก็ดูไม่เหมาะกับผมแล้วนะครับไม่ต้องถึงกับเพชรถึงกับอะไรฮะแค่อย่างนี้ก็ยังไม่ดูไม่เหมาะอะไรเงี้ยคือเราจะผมกับแฟนจะชอบใส่อะไรง่ายๆครับอย่างเขาก็ไม่ต้องมีอะไรมากมายครับแบบส่วนผมก็เอาเกลี้ยงๆเลยคือมันดูแลง่ายดีด้วยมันไม่เหมาะกับบุคลิกเราด้วยครับใส่แหวนเพชรอะไรเงี้ยเขินครับ
ก็เลยเป็นแหวนคู่ธรรมดา
ครับผม
อืมวางแผนชีวิตหลังแต่งงานไว้ยังไงบ้างคะต้องปรับต้องจูนอะไรกันไหม
ปรับต้องจูนเหรอครับผมว่ามันต้องมีอยู่แล้วครับทุกคู่อะฮะมันเผลอๆปรับจูนแล้วมันก็ยังมีอะไรที่คือคนสองคนเนี่ยคือถูกเลี้ยงมาไม่เหมือนกันอยู่แล้วคือเราจะทำยังไงให้แบบนิสัยสองคนเนี่ยที่มันไม่คิดกันให้มันไปกันได้อะไรเงี้ยผมว่ามัน คุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับมีปัญหาก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันค่อยๆคุยกันไปดีกว่าครับ
อย่างฝ่ายหญิงเองล่ะคะเตรียมเป็นแม่บ้านพี่เขาเลยไหมหรือยังต้องทำงานต่อ
คือ หลังจากแต่งงานไปเราก็คงใช้ชีวิตเหมือนเดิมปกติแต่ว่าคงดูแลกันมากขึ้นนะคะ
ปกติครับ
แต่ทุกวันนี้เราก็ดูแลซึ่งกันและกันทุกวันอยู่แล้วอะ
ปกติเวลาเขาก็ผม ไม่ไหวเหนื่อยๆอะไรเงี้ยขับรถไม่ไหวเขาก็จะขับให้
ใช่
อะไรแบบนี้ครับ
ก็คือช่วยพยุงกันไป
มี plan ที่จะไปฮันนีมูนอะไรที่ไหนกันไหมครับ
อะไรนะฮะ
ฮันนีมูน
ฮันนีมูน
อ๋อตอนนี้มีเกาะเกร็ดครับที่คิดเอาไว้เพราะไม่เคยไปผมไม่เคยไปเกาะเกร็ดเลยนะผมคิดว่าอยากไปมาก
อืม
ก็ที่จะไปนะครับอยากไป มันจะไกลตัวเองมากเลยอยากไปอเมริกาครับแต่ว่าจริงแล้วก็ถึงเวลาหลังจากงานแต่งก็ได้ทำงานอยู่ดีครับเดี๋ยวรอจังหวะดีๆแล้วค่อยไปดีกว่าอะไรเงี้ยเรื่องฮันนีมูนก็ ผมว่าปกติเราก็เที่ยวกันบ่อยอยู่แล้ว ครับผม
เก็บเงินก่อน
ครับผม
แล้วอย่างทายาทนะคะตั้งใจไว้จะมีเมื่อไหร่ยังไง
ผมว่าไม่ได้ฝืนนะมาเดี๋ยวมาเองนะครับไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องไปตั้งใจอะไรครับผมว่าเดี๋ยวมาเองครับ
อืม
ไม่ได้
อยากได้ผู้หญิงผู้ชายครับ
อยากได้
อะไรฮะ
อยากได้ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้หญิงหรือผู้ชายก่อนดี
อะไรก็ได้ครับที่บอกว่าเป็นตัวครับได้หมดเลยนะ ผมไม่ซีเรียสนะฮะครับผม ครับพี่หญิงครับผมชอบเด็กผู้หญิง
อืม
ครับผม
แล้วอย่างน้องแจงล่ะคะอยากได้แบบไหนเอ่ย
เออ ยังไงก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ถ้าชอบจริงๆก็ชอบเด็กผู้หญิงแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่กันแบบนี้กันไปก่อน
อืม
ครับ
คือเริ่มต้นจาก ตอนแรกเรายังไม่ได้อยู่ด้วยกันเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เริ่มต้นจากการใช้ชีวิตคู่ก่อน
ครับ
แต่ถ้ามีน้องเราก็พร้อมเนาะ
ก็พร้อมค่ะไม่ มันทุกอย่างมันลงตัวเราทำถูกต้องหมดแล้ว
ครับ
แล้วเรื่องเรือนหอล่ะคะ
อะไรนะฮะ
เรือนหอที่ไหนเอ่ย
อ๋อเรือนหอตอนนี้ครับเอาจริงๆไหมฮะ ก็ ตอนนี้ไปอยู่กันแล้วครับแต่บ้าน ยังไม่ทำอะไรมากมายก็ค่อยๆทำทีละนิดทีนี้คืออยู่แบบโล่งๆครับตอนนี้ผมที่ผมอยู่เนี่ยชั้นล่างผมก็จะมีโซฟาตัวหนึ่งพร้อมกับแก๊สปิกนิกสีแดงๆถังเล็กๆทำกับข้าว คือมันค่อยเป็นค่อยไปครับผมก็ค่อยๆทำค่อยๆทำบ้านเรื่อยๆค่อยๆทำบ้านเรื่อยๆแต่ส่วนบ้านเขาบ้านผมมีอยู่แล้วแต่บ้านหลังนี้คือเราเพิ่งมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยู่แถวไหนครับ
ก็เดี๋ยวค่อยๆทำไป
อยู่แถวไหนครับ
อะไรฮะ
อยู่แถวไหนครับบ้านที่จะเป็นเรือนหอ
อยู่แถวที่น้ำไม่ค่อยท่วมครับผมอยู่แถวนิมิตใหม่ นิมิตใหม่ครับน้ำไม่ค่อยท่วมเดินโล่งครับสบายครับผม
แล้วคำมั่นสัญญาที่ทั้งคู่จะให้กันและกันนะครับมีอะไรบ้างครับพี่แจ๊ดจะให้คำมั่นสัญญาว่ายังไงบ้างครับ
ก็คือ เขาก็จะบอกด้วยนะผมก็จะบอกด้วยบอกว่า อะไรก็แล้วแต่คือดูแลกันไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนั้นดูแลกันไปคนเราผมเชื่อได้ว่าไม่จำเป็นต้อง เหมือนคนบางคนที่ต้อง หวานใส่ตลอดเวลาคือคู่แต่ละคู่ไม่เหมือนกันนะแต่สำหรับเขาคือเขาเป็นคนไม่หวานเขาเป็นคนไม่อะไรแต่เขาเป็นคนแบบเขาดูแลทุกอย่างได้แล้วสิ่งการกระทำของเขามันจริงใจอะไรเงี้ยผมก็ ไม่อยากได้อะไรแล้วแต่เราจะดูแลไปครับที่สัญญากันไว้
แล้ว ความโรแมนติกที่พี่แจ๊ดทำให้พี่แจงเนี่ยมีอะไรแบบที่โรแมนติกแบบประทับใจมากไหมคะ
โอ้โห บอกไปเลยบอกไปเลย บอกไปเลย
ไม่มีเลย ก็ มีใน Presentation เนี่ยค่ะที่ จะเปิดวันนี้
ครับ
ก็เป็นสิ่งเดียวที่เขาทุ่มเทสุดๆและเราก็ช็อกสุดๆเหมือนกัน
ครับผม
ก็จะอยู่ในวิดีโอ present ที่จะเปิด
ครับผม
ค่ะ
แล้วตอนครับแล้วตอนที่ไปขอพี่แจ๊สเนี่ยไปขอพี่แจงคุณพ่อคุณแม่ฝั่งพี่แจงเนี่ยมีพูดอะไรฝากเขาไว้บ้างไหมคะ
อ๋อเขาไม่ได้นะเพราะแม่ครอบครัวผมกับครอบครัวเขาเนี่ยเป็นครอบครัวที่ไม่ซีเรียสเลยสบายๆทั้งสองฝ่ายเลยคือ เขาคุยกันง่ายคือเรื่องของเรื่องที่แรกอ่ะเราเกิดจากการที่ว่าเรายังไม่ได้ขอแต่งงานกันคือเราให้ผู้ใหญ่ไปคุยกันก่อนว่ามันจะเป็นอย่างนี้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 นะแล้วก็ ทีนี้ก็ เราก็คุยเรื่องแต่งงานกันแต่สุดท้ายเนี่ยตอนให้แหวนเนี่ยมันเป็นตอนที่ผมเซอร์ไพรส์เขาเนี่ยครับ แต่ไอ้เรื่องแต่งงานเนี่ย เราคุยกันไว้ก่อนแล้ว คุยปุ๊บเราก็ไปคุยผู้ใหญ่เลยแต่แหวนเนี่ยมาให้เป็นเซอร์ไพรส์ ในวิดีโอ present ครับอยากให้ดูเหมือนกันครับ
พี่แจงมีอยากจะขออะไรจากพี่แจ๊ดไหมคะหลังจากแต่งงาน
ไม่มีจะให้แล้วนะ
เรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ขอให้เขาดูแลในเรื่องแบบสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เขาบางทีเขาแบบมองข้ามไปอย่างเงี้ยค่ะแบบ เช่นดูแลตัวเขาเองเนี่ยแหละการชาร์จโทรศัพท์ การ
มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเอามาคุยในนี้เลย
นู่นนี่
ไม่ชาร์จโทรศัพท์เนี่ยเหรอ
ก็จริงๆมันติดพอมันติดต่อไม่ได้เนี่ยมันเรารู้สึกหงุดหงิดไง
อ่า อืมใช่เพราะปกติเวลาผม
อืม เขาจะไม่ค่อยดูแลตัวเองกับเรื่องพวกเนี้ย
ทำงานเสร็จผมไม่ค่อยอะไรอะเวลาผมทำงานเสร็จผมปิดสวิตช์ดับเลย ผมไม่เอาอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยกลับบ้านคือนอนเลยอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ถ้าทำงานผมเปิดสวิตช์ของผมทำงานเสร็จผมปิดเลยผมไม่เอาอะไรทั้งนั้นผมไม่คิดอะไรแล้วอะไรเงี้ยมีหน้าที่ทำงานอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะเป็นห่วงเรื่องนี้ครับผมเป็นคนเรื่องที่เล็กๆน้อยๆผมก็ไม่ค่อยเอาง่ายเป็นคนไม่ค่อยรับผิดชอบอะไรอ่ะง่ายๆเลย ครับ
โอเค
ณตอนนี้มาถึงวันนี้แล้วมีอะไรที่ทั้งคู่อยากจะบอกกันและกันไหมคะ
อืมไม่ แทบจะไม่มีอะไรบอกแล้วมันก็บอกกัน คุยกันทุกวันอยู่แล้วครับอ๋อมีอะไรอยากจะบอกไหมเหรอ บอกว่าอะไรอ่ะ ก็แบบว่าเออก็ ผมก็จะทำตัวให้ดีที่สุด ดีที่สุดเท่าที่จะ ดีได้แล้วก็ หนึ่งเลยจะสัญญาไม่นอกลู่นอกทาง คือไปไหนก็เราเดินทางไปด้วยกันจะไม่มีฉีกไปหาคนไหน สัญญาสาบานต่อหน้าไฟดวงไหนก็ได้
พี่แจงนะคะมีอะไรอยากบอกพี่แจ๊คไหม
ก็ ไม่ค่อยพูดอะไรหวานๆนะ
อืมผมเป็นคนไม่ค่อยพูดว่ะ
ก็ตอนนี้เราก็ คือเหมือนเป็นคนคนเดียวกันแล้วอะเนาะ
นะ อ่ะ
ก็จะทำทุกวันให้มันเป็นวันของความสุข
ครับ
จะบ่นน้อยลงแล้ว
ครับผม บ่นแบบบ่นหูชาบ่นแทบจะตัดหูทิ้งอ่ะ ครับผม
จะพยายาม เป็นภรรยาที่ดีแล้วกัน
ครับผม
แล้วก็จะอยู่อย่างนี้ไป ตราบนานเท่านาน
ขอบคุณพี่มาก
<laughs> เสียงนี้
ครับ
โอเคไหม
ยังไงดี
มีคำถาม
หอมแก้มขอข้าวหอม
ฮะ
หอมแก้ม
หอมหอมไม่ ต้องไปทำเหมือนคนอื่นต้องให้หอมให้หอมเลยอะไม่เอาไม่ต้องทำเหมือนคนอื่นเลยไม่ต้องไม่หอมฉันไม่เอาไม่เอาเหมือนคนอื่น อย่าไปเหมือนคนอื่นเขาดิคนอื่นเขาทำอะไรไปเลียนแบบเขาหอมเลย เดี๋ยว
ฉันก็เขิน
เออขนาดมาเนี่ยกอดแบบหอมแบบผู้ชายหอมผู้หญิงอะเนี่ย อืม
หัน
ครับมา
ยัดดูดปากดูดปาก
ฮะ โหเดี๋ยวก็กระหน่ำกันตรงนี้เลยถ้ามันรู้ อย่างอื่นคงไม่ต้องยาวแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องเหมือนใคร
เออฮะ
ไม่ต้องเหมือนใคร
โถ ดูก็พูด
อะ อะไรจะให้หอมอีกเหรอ
มา
อีกรอบเลยอีกรอบค่ะ แค่ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ